นะครับมาสวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็มาดูลุงยาแนว
ช่างพงเสมอต้นเสมอปลายนะฮะช่วยกดไลค์ให้ช่างพง
พื้นกระเบื้องห้องน้ำกันนะครับ FC ทุกท่าน
สายฝน
ด้วยทุกคนนะครับ
สวัสดีคุณสายฝนนะครับ
คุณทรัพย์มณีคุณดุจใจ
นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณป๊อกนะครับก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณ
ครับคุณฉัตรชนก
เช็ดออกเหรอเนี่ย
พินก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
คุณ นะคุณเล็กสวัสดี
เกือบ 2,000แล้วเนาะ
ทักทายต้นฮักนะครับสำหรับคุณป๊อก
ไวเนาะ
ได้แล้ว
ป๊อกป๊อกนะครับ
บอกลุงพล
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รอกับข้าวกับแอดชัยเดอร์แอดชัย
ติดตามลุงพลมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
ดัน 2,000 ไลค์นะ
ให้
น้ำมัน
ฮะใครยังไม่
ส่งข่าวจ้า
แพง
ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ
นะครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ
ขอค่าน้ำมัน มากิน
มันบอกว่า
คุณ
ข้าว
บอกลุงพลรอกับข้าวกับแอดชัยเดอร์น่าจะอันเนื้อนั่นแหละครับ
อนัท ยา ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ครับเอสชัยกำลังทำกับข้าว
สวัสดี
ป้ากดไลค์ให้
อยู่ครับ
ครับผม
แล้วสู้นะต้นฮัก
ลุงรับ
สวัสดี
สู้ๆนะครับ
ทราบ
กัปตัน
ขอบคุณนะ
ครับผม
สวัสดีนะครับนะคุณหนึ่ง
ครับ นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
คุณ
ศรีรัตนะ
นะครับ
สมุทรปราการนะครับผมเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
คุณโสพลบอกสด
นี่นะครับดูลุง
ในกดให้แล้ว
กัปตันยังไม่
ทำงานกันนะครับ
เจ้า
กลับบ้านนะครับ
FC
นะครับคุณรัชนีสวัสดีครับ
คืนนี้นอนกกอกนะครับ
คุณเยาวเรศสวัสดีครับ
นะ
กับคุณสมัย
นะครับผม
คุณสมัยสวัสดีครับ
นะครับโอ้เอาฟอนอ่านฟานเลยไปนะ
ใครอยาก ถูกต้องครับผม
พี่บุญโฮมสวัสดีครับ
พาไปดู channel กดไลค์ให้กัปตันแล้วขอบคุณนะครับ
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC ทุกท่าน
คุณยลดา
คุณเลืองฤทธิ์นะครับเมื่อกี้เห็นไปเที่ยวช่อง
ขอให้พระเจ้า ครับผม
คุณลมเย็น
ตามกลับมาเร็วเหมือนกันนะน้อง
ไลฟ์สองเครื่องนะครับไลฟ์สองเครื่อง
ครับผมคุณ
หนาวไหมแอดคืนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ป้ายายทองเพียรมากดไลค์แล้วเด้อต้นฮักกินข้าวหรือยังกินแล้วครับกินข้าวแล้วนะครับนะ
เอายังไม่เสร็จอีกเหรอน้องกัปตันเหลือแต่
ปัญญาสู้ๆ
ครับผม
ยาแนวนะครับยาแนวเสร็จก็
เด้อครับ ขอบคุณครับคุณปัญญา
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะ
เสร็จในส่วนของห้องน้ำ
ไลค์
ครับ
เอ้า
อีหยัง
โทรศัพท์กระโดดเหรอ
เอ้า
ไฟดูดเหรอ ไฟดูด
เอ้ารุดได้จังไดวะ โทรศัพท์ก็ติดมือ
<laughs> มือเหนียวมือเหนียว
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะ
ขาตั้งกล้องล้มนะครับแต่โทรศัพท์ยังติดอยู่ที่มือ
หาที่มือ
เออ เฮ็ดจังไดล่ะ
น้องกัปตันนอนกกอกหรือครับใช่แล้วครับผม
อะไรนะกัปตันนอนเก็บหอกยังไง
คุณแม่นาคสวัสดีทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ช่องต้นด้วยฮักกกอกด้วยนะครับ
นอนกกอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับนี่นะครับสำหรับเครื่องที่ 2นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะ
กำลังเล่นมือค่ะ
ใจส่ง
ครับ คุณอนุวัฒน์ต้นฮักสบาย
กำลังใจ
ดีไหมสบายดีครับขอบคุณมากนะครับที่แวะ
นะครับผม ครับ เอามีเจ็บ
พรุ่งนี้
เวียนกันเข้ามา
ท้องทำไมมีห่อท้องครับ
กัปตันจัดสักสองเพลงนะอ๋อจะดีแหละครับ
สวัสดีช่างพงจากเจียงไฮ้เจ้านะเจี
เจ้า
ยงไฮ้อยู่ประเทศจีนบ่ครับ
ครับผมประเทศจีนครับผม
เจียงไฮ้เจ้า
นั่นมันเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
นั่นมันเซี่ยงไฮ้ครับ
ขอบคุณครับคุณแมวเหมียวนะคุณสมัยคุณสำลี
ท่านใดที่ไป
นี่ครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ช่องกัปตันดัมซิ่งช่วยบอก มากดช่องโกโกไลท์โอเคครับผมเนาะ
ใช่ครับไปกดให้ทุกๆช่องที่ไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่ช่องกัปตันเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> โอ้ย หัวโนเลยนะครับผมเนาะ
ฝากด้วยนะครับที่ดูช่องพี่เสืออยู่ก็
เดี๋ยว
FC หัว
กดให้กัปตัน
ฝาก
ทักเลย
ด้วย
พี่น้องทุกท่านด้วย
อืม
ครับผม
เข้าไปชมคลิปให้ผมด้วยกำลังลงอยู่ครับ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
เข้าไปชมก่อนครับ
ช่องโกโกไลท์ใช่ไหมครับ
เสร็จกี่ทุ่มครับคลิปที่กำลังลงอะครับ
ครับผม
ลงแบบส่วนตัวไว้ใช่ไหมครับ
ยังไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ทำงานอยู่ครับ
โอ้
เอาผมก็ลงไว้ตั้งนานลืมเปิดนะเนี่ย
อ้าวเราต้องเปิดครับเพราะว่าคุณไลฟ์สดอยู่จะต้องเปิดนะ
โอ้
ไม่งั้นเอาคนดูจะงงนะฮะ
อ๋อจะงงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ถ้าเราไลฟ์สดเสร็จ อันนี้ก็จะหยุดของผม
อ๋อเป็นทักเป็น ลิ้นพันหมดแล้ว
ใช่
นะ FC พี่เสือก็ฝากกดให้กัปตันด้วยนะครับ
กระโดดยังกระกบเลยนะครับโกโกไลท์
ฮะ
FC ที่ดูอยู่ช่องกัปตันฝากไปกดให้พี่เสือ
กระโดดยังกระกบเลยนะครับ
ครับผม
ด้วยเช่นกันนะครับ
เพราะว่าเรามีธุรกิจร่วมกันนะฮะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้พี่เสือ
<laughs> ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะครับผมนะครับ
ทำธุรกิจร่วมกับผมนะครับนะจะแปลง
กะเพรา
สำหรับ
ผัก
ของเราสวยมาก
เครื่องที่หนึ่งนะครับก็คุณกรณ์ก็ส่งสติกเกอร์รูปดาวมาให้นะครับคุณพิน
กะเพราส่งตลาดไทยนะครับนะตันละเท่าไหร่นะพี่
มนแคน
ก็ส่งหัวใจพลัง
200,000
โอ้โหตันละ
บวกมาให้นะครับ
สวัสดีน้องก้าว
200,000 นะครับนะ
คุณรักก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
สวยๆ AS ครับผม
คุณพินก็ส่งกำลังใจ
ขายเป็นตันนะฮะ
พลังบวกมาให้เช่นเดิมแล้วก็ส่งสติกเกอร์ยอดเยี่ยมมาให้ด้วยนะครับ
เป็นตันเท่านั้นนะครับพี่เสือบอกนะครับ
แล้วก็ส่งสติกเกอร์
สวยมากนะครับสวยจริง
รูปการ์ตูนกันนะครับคุณป้านัดดาถามว่าทำอะไรยาแนว พื้นกระเบื้องห้องน้ำนะครับนะปูพื้นกระเบื้องห้องน้ำแล้วก็ยาแนวด้วยนะครับนี่นะครับผม
กดแล้วจ้านะครับผมขอบคุณมากครับ
กดแล้วครับไปกดให้แล้วค่ะกัปตันคุณสม
ตอนนี้เหลือขั้นตอนการยาแนวอยู่นะครับ FC
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
คุณสนธยาส่งใจมาครับคุณพรสายทิพย์แพรกำลังใจ
ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
คุณบุญมาส่งใจมา
ใครดูอยู่อันแรกก็ฝากไปกดอันสองให้ด้วยนะครับนะ
คุณนาตาลีสวัสดีครับ
ภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ FC นะเพราะมันเป็นตอนกลางคืนนะครับ
คุณโทมัสนะฮะสวัสดีครับส่งใจมาครับ
มาดูคลิปช่องโกโก้ไลท์วัยรุ่นสร้างฐานะนะครับผมเนาะสวัสดีปีใหม่
นี่ดูลีลาการถ่ายของโกโกไลท์นะครับนะ
พรุ่งนี้เตือนการเอาขาตั้งไปด้วย
กว่าจะได้ในแต่ละคลิปนะครับ
นะ
กับคุณวีโว่1965นะฮะ คุณแม่คนสวยส่งใจมาครับคุณสุภัตรา
ไอ้ยะ นี่นะครับผมขอบคุณมากนะครับนี่นะครับลุงพลก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับนะ
พี่จำนวน แล้วคะน้าน้องเจ้าน่าจะ
สมัยส่งใจมา
โอ้ย
ได้ไม่ต่ำกว่า2ต้น
ครับ
อ๋อความ
แม่นครับ
คุณสิริ
จริง
ผมไม่ต่ำกว่า 2
จัน
ในใจเนาะ
ต้นแน่นอนครับคะน้าผม
นะกดไลค์นะฮะ
กัปตันจะถึง 200,000 ละดันๆหน่อยจ้าครับผมอีกประมาณ
คุณแอฟ ส่งใจมา
สวัสดีจ้านะสวัสดีครับ
900นะครับ900นิดๆก็จะถึง200,000เนาะ นะครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอคืนนี้สัก 200 ได้ไหมครับคืนนี้ นะขอสัก200นะครับ
ช่องพี่กัปตันก็อย่าลืมกระโดดมาที่ช่องต้นฮักกกอกนะครับกระโดดมา
ครับผมฝากด้วยนะตอนนี้พี่ต้นฮักก็ไลฟ์สดอยู่เช่นกันนะครับฝากไปกดไลค์พี่ต้นฮักด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
<coughs> ส่วนโกโกไลท์ก็มีเยอะแล้วครับไม่ต้องไปก็ได้นะครับนะ
นะครับผม ยังครับ
อ๋อยังเหรอ
พูดแบบนี้สงสัยรถจะหายแล้วเนี่ย
ครับผม
เอาแล้ว
ยังรถรั่วแน่เลยเพิ่งปะมาเมื่อเช้า
ขอมาไลฟ์แรกเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ
ฝากโกโกไลท์ด้วยนะครับไปกดไลค์ด้วยนะครับนะ
วัยรุ่นสร้างฐานะนะครับผมเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณณดลนะครับ
อะไรคือ 2ตันผักคะน้าผมบ่
ชื่อเพราะจัง
2ตันครับแค่2 ต้นอ๋อ
ชื่อณดล
ผมว่าอยู่รถผมยางรั่วเมื่อเช้าสงสัยเป็นเพราะโกโก
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะ
ณดล
ไลท์
ครับผม
ที่แปลว่า
คืนนี้อาจจะมีอีก
ลูกชายใช่ไหมครับ
นะครับคุณอนุวัฒน์ก็ผมจะรักต้นฮักนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับเครื่องที่หนึ่ง
เป็นเพราะวินที่แบนอีกนี่ไม่ต้องสงสัยนะ
นะฮะคุณเอก
โทรศัพท์กระโดดนะครับนะ
คุณชะ คุณ
เลิกเลย
ชะ
อืม
มาจากช่อง
คุณ
เลิกเลย
อ๋อตอนนี้พี่เน่งช่วย
CHAT
ขอบคุณ
ดัน
CH
ครับ
เกือบถึง 2,000 แล้วเนาะของพี่เสือเนาะ นะครับ
ชะชานนท์ใช่ไหมครับ
FC ไปเรียกช่องอื่นมาดันช่องกัปตันด่วน
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ
นี่นะเรียกช่องกัปตันแล้วพี่เสือเริ่มเมื่อยมือแล้วนะไม่มีขา
พี่เสือรู้แล้ว
มาเดี๋ยวผมขอยืน
คุณประวิทย์ก็ส่งกำลัง
คุณขาถาม
ผมของ
ใจหัวใจ
นะครับ
ไม่ได้อ่านได้เล่นนะผม
พลังบวกมาให้นะครับผมได้ 310 แล้วนี่นะครับ
แกไม่ใช่ของช่องนะครับแกเป็นของ
พอรีบ
ขอบคุณมากนะครับ
แกรีบนะ
รีบวิ่งตามรถลุงมา
คุณ ติ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้นะเลยไม่ได้เอาขามา
ละ ยา
นี่นะ
นะครับ
เอาน้ำเดี๋ยว
ก็กดไลค์ให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ใครดูอยู่ก็ออกมาหาช่องกัปตันได้เลยนะครับนะเพราะพี่
ไม่ใช่
กินเผ็ดเยอะวันนี้
เสือไม่ไหวแล้วครับ
และ
กินแต่เช้า
คุณป้าบุญนามก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
พี่เสือถือไม่ไหวแล้วครับผม
กระโดดมากดไลค์
กัปตัน
ขอบคุณ
มาแล้ว
สู้ๆ
มากครับที่มาเป็นกำลัง
ครับผม
ครับผม
ใจให้นะครับกดไลค์ให้
ขอบคุณ ครับ
คุณวีว่านะครับก็ส่งกำลัง
อะไร
อ๋อเดี๋ยวบล็อกพี่บีวายก่อนนะครับ
ใจมาให้นะครับ นะครับผมดูกันนะครับผม
พี่บีวายมาเรียกแขกครับ
จริงเหรอ
ก็มาดูลุงนะครับทำงานอยู่นะครับตอนนี้
เรียกแขกไปช่องโกโกไลท์
เอามาช่องเสือมาเลยเลย
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่
เอาฝากด้วยนะครับนะโกโกไลท์ก็
มาอยู่ในช่องต้นฮักนะครับผมขอบคุณมาก
สวัสดีน้องก้าวน้องปอนไปไหนน้องปอนอยู่นี่ครับนี่น้องปอนนั่ง
ถ้าไม่มีการแจ้งเตือนแจ้ง
นะครับ คุณป้าบุญนามก็เป็นกำลัง
จัดงานอยู่ตรงนี้
อะไรก็
ใจเอ้ยคุณ
นะผมนะ
เข้าไปกดให้โกโกไลท์กันด้วยนะครับ
ป้า บุญโฮมนะครับ
ดีมากดให้กำลังใจค่าคุณปอนนะ
คุณสมบูรณ์นะครับ
ฝากดูช่องผมด้วยนะครับทุกท่าน
ฮะ
ก็ส่ง
ฮะ
เพราะว่าผมทำงานครับ
สวัสดีจากน้องต้นฮักสู้ๆนะครับ
นะฝากดูช่องช่างพงด้วยนะครับ
คุณ ดา
ครับผม
ตอนนี้
รินนะครับก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับผมขอบคุณ
ดูเฉยๆ
ลงตัวไว้อยู่นะครับ
มากนะครับ
ดูเฉยๆนะครับ
กดเข้าไปถึงแล้วออกมาว่ะ
ขอบคุณรอยยิ้มจากทุกท่านนะครับหัวใจด้วยนะ
ผ่าเศษนี่วะ
ของช่างพงลงแบบ
ครับผม คุณสมัยสารตะนะครับ
ทันสมัยนะครับนะลงไว้ดูคนเดียวนะครับลง
คุณดดลยาพาเวศ
ผ่าเศษ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮัก
ส่วนตัว
ขอบคุณครับคุณเรนนี่รองดอนดอน
นะครับผม
มันนี่แล้วเนาะผ่าเศษเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ
ดอน คุณนันทนิธิส่งหัวใจมาครับ
ฮะ
บ่แล้วเฮ้ย
บ่
เอาเลยผ้าเช็ดเหรอ
ดันดันดัน 2,000 ล้าน
ผ้าเช็ด
นี่อันนี้ใช่ไหมนี่
เจ้าเอาอันที่เจ้าเอาใหม่ได้
นี่อันนี้ใช่เปล่า
ไม่
สวัสดีทุกท่านเลยนะผมเสือไม่ได้ขามา
ใช่ไหม
เออนี่แหละ
นะครับ
เห็นแล้ว
โดดมาแล้วจากช่องกัปตัน
อีกช่อง
นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับผม
อีกช่องหนึ่งครับผมตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่ 1,200 นะครับฝากไปกดให้ด้วยนะครับนะ
ฝากมากดให้โกโกไลนะผมยังไม่ถึงพันเลยนะ
มีคนกดไลค์อยู่แค่ 1,200 เองนะครับ ช่วยดันให้ถึง 2,000
ดัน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 
คุณ
นะครับนะ
น้องก้าวขอบคุณ
ดารินนะครับ
คุณ
ค่ะ
คุณป้าบุญนำก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับผมคุณสุบันนีก็
กกอกครับผม นี่
PMJ นะผม
ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณกรบอกถาม
ที่ว่านี่จะฝาก
ผมเอง
175แล้วนะครับขอบคุณที่อัปเดตมานะครับ คุณโชติกาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพร้อมกับคุณเพ็ญศรีนะครับแล้วก็คุณ
ขอบคุณครับ คุณเมีย
คืนนี้ช่องกก
ป้าบุญนำด้วยนะครับ
เลยเขามาดูช่อง
อกนะครับนะ
คุณท
ผมนะครับ
ภาคกดให้กับตันตลอดขอบคุณนะ
วันนะ
ตามคุณ
ครับ
ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ดาม่าพงทิศ
สวัสดีจ้าต้นฮักกินข้าวหรือยังกินแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ลุงก็ไลฟ์เนาะ
นะครับผม
คุณว
ลุงอยู่ใน
ไม่เห็นไหมก่อน
ราวุฒิ
ห้องน้ำนะครับตอนนี้นะครับ
คุณที่
ให้เสือ
สำหรับคุณ
จ้า
ช่องอะไรของกัปตันดัมซิ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
FONGCHAN นะครับ ผมทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
อีกเครื่องนึงตอนนี้มีคนกดไลค์แค่ 1,200เนาะ
คุณ TAS นะครับก็เป็นกำลังใจมาให้นะครับคุณรัก
อ่ะพี่เสือขาดอีก 200 พันพงนะครับผม
ไลค์ให้แล้วต้นฮักครับผมคุณป้าบุญนามก็เป็นกำลังใจ
ฮะ
นี่
โอ
ให้ครับผมขอบคุณมากนะครั้บ
ครับต้องขยัน ใช่
ครับผม
คุณรักบอกชมโฆษณาอยู่นะครับนี่นะครับ
ไทยมั่งอย่างเงี้ย เผื่อมีเกล็ดอะไรเหลืองๆติดไหม
ครับ
ชื่อช่องอะไรกัปตันดัมซิ่งเลยครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียง
มาจากกัปตันนะครับโอ้ขอบคุณ
กัปตันดัมซิ่งตอน
เท่านี้ครับสวัสดี
ครับผม
นี้ขึ้นอยู่ 2 ค
ครับ